สวัสดีในวันหยุดครับทุกท่าน วันนี้เราสองคนหลังจากที่ทานอาหารกลางวันกันเรียบร้อย ก็พยายามเสาะแสวงหาร้านกาแฟเพื่อเติมความสดชื่น ซึ่งเราได้เลือกนะครับ หาดกะตะ ก็มีร้านกาแฟแห่งหนึ่งนะครับ ที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั้งไทยและเทศ มาเยี่ยมชมร้านกาแฟแล้วก็ถ่ายภาพบรรยากาศของร้านแห่งนี้ เดี๋ยวเราพาทุกท่านไปดูกันว่าร้านนี้เป็นอย่างไรบ้าง ร้านนี้มีชื่อว่า แหลมไทรคัฟคาเฟ่ คุณภรรยาครับทำหน้าที่เป็นเซ็นเตอร์พาทุกท่านไปเที่ยวเยี่ยมชมร้านกัน เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศร้านว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง เมื่อเข้ามาถึงเราก็เลือกที่จะสั่งอาหารขนมนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มเพื่อไปเติมความสดชื่นกันนะครับ เมื่อได้ขนมเครื่องดื่มเรียบร้อย ก็เดินหาที่นั่งกันครับ วันนี้ลูกค้าค่อนข้างจะเยอะ หาที่นั่งค่อนข้างจะยาก แต่โชคดีครับ เราได้มุมสวยเลยครับ สองที่นั่งพอดี นั่งดูบรรยากาศสวยๆ ท้องทะเลสีครามกับบรรยากาศภายในร้านนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวแต่งตัวกันสวยงามทุกคนเลยนะครับ ผมก็เชื่อว่านักท่องเที่ยวทุกคนก็อยากมาเก็บบรรยากาศ และก็ถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกกันในโอกาสที่มาเที่ยวเกาะภูเก็ตบ้านเรา เมื่อเราอิ่มท้องแล้วครับ เราก็เดินไปณจุดถ่ายภาพ ซึ่งเป็นจุดแรกที่จะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมกัน ก็คือจุดสูงสุดของร้านครับ บริเวณเนินหินสูงสุดของร้าน นักท่องเที่ยวก็รอคิวกันถ่ายภาพกันเยอะพอสมควร ระหว่างที่เรานั่งรอกันอยู่ก็เก็บภาพบรรยากาศไปก่อน เมื่อคิวว่าง คุณภรรยาก็ไม่พลาดครับที่จะขึ้นไป take action นะครับ เพื่อถ่ายภาพสวยๆนะครับ กับบรรยากาศของทะเลสดใสท้องฟ้าสีครามในวันนี้เมื่อถ่ายรูปจุดแรกจุใจแล้วก็ไม่พลาดที่จะเดินไปณจุดที่สอง เพื่อเก็บเกี่ยวภาพถ่ายนะครับ ถึงแม้จะต้องปีนป่าย คุณภรรยาก็ไม่พลาดที่จะเดินขึ้นไป วิวนี้ก็สวยใช้ได้เลยนะครับ สุดท้ายของการถ่ายภาพของร้านนะครับ บริเวณด้านล่าง ก็ได้สัมผัสกับกลิ่นไอน้ำทะเลนะครับ กับโขดหินสวยงามเลยครับ ให้เราได้เก็บเกี่ยวภาพบรรยากาศกันก่อนที่จะเดินทางกลับ แสงอาทิตย์กระทบกับน้ำทะเลสวยงามมากๆเลยนะครับถ่ายภาพทั้ง สาม จุดครบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ได้เวลาที่จะเดินทางกลับแล้วจริงๆครับ อาหารเครื่องดื่มนะครับ ภาชนะเมื่อเราทานเสร็จแล้ว ก็อย่าลืมที่จะทิ้งนะครับ ลงถังขยะให้เป็นที่เป็นทาง เพื่อให้พื้นที่ภูเก็ตของเรามีบรรยากาศสวยๆ ให้นักท่องเที่ยวได้มาถ่ายภาพกันนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ไม่เคยไปร้านนี้ หรือท่านที่เคยไปแล้วมีโอกาสแวะเวียนเข้าไปเยี่ยมไปพักผ่อนกันนะครับ ทริปนี้วันนี้พอแค่นี้ก่อน สวัสดีครับผม